พี่น้องครับ ข่าววันนี้อุณหภูมิที่ชายแดนไทยเราไม่ได้ร้อนแค่เพราะแสงแดดนะครับ แต่มันกำลังเดือดพล่านด้วยพลังของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมรั้วของประเทศ ความรู้สึกของคนในพื้นที่ตอนนี้เหมือนภูเขาไฟที่กำลังรอวันระเบิด เพราะเขารู้สึกว่าความใจดีของประเทศไทย อาจจะกำลังกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้เราเสียเปรียบมาอย่างยาวนาน เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าขายหรือการข้ามแดนทั่วไป แต่มันคือเรื่องของความมั่นคง และศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคนที่ต้องร่วมกันจับตามองในเวลานี้ครับ ก่อนรับชมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พี่น้องครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าบ้านของท่านเปิดประตูทิ้งไว้ให้คนข้างบ้าน เดินเข้าเดินออกไปหยิบของในตู้เย็นได้ตามใจชอบ แต่พอท่านจะเดินไปบ้านเขาบ้าง กลับถูกตรวจยิบยับ หรือถูกเรียกเก็บเงินค่าผ่านทาง นี่คือสิ่งที่พี่น้องชาวสระแก้ว ตราดและอีกหลายจังหวัดชายแดนกำลังเผชิญอยู่ครับ สถานการณ์ในตอนนี้คือเสียงสะท้อนจากคนพื้นที่ดังฟังชัดว่า พอได้แล้วกับการเปิดด่านเสรีที่ดูสวยหรูแค่ในตัวเลขเศรษฐกิจ แต่ในความเป็นจริง มันคือการเปิดทางให้ปัญหาต่างๆ ไหลเข้ามาแบบควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะล้นเมือง แรงงานที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย หรือแม้แต่ปัญหาอาชญากรรมที่ตามมาเป็นขบวนยาวเหยียด ซึ่งคนในพื้นที่เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดการปัญหาเหล่านี้เองทั้งหมด พี่น้องรู้ไหมครับว่าข้อมูลจากสถานการณ์จริงในหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเราพยายามผลักดันเรื่องการค้าชายแดนมาตลอด แต่ในมุมของความมั่นคง การเจรจาเรื่องเขตแดนมักจะมีความซับซ้อนและล่าช้าเสมอ พี่น้องชาวบ้านเขาเห็นภาพชัดเจนกว่าคนในเมืองหลวงครับ เพราะเขาอยู่กับความจริงที่ว่าเวลาเปิดด่านทีไร ฝั่งนั้นมักจะได้ประโยชน์มากกว่าเราเสมอ สินค้าไทยที่ส่งออกไปมักจะเจอกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จนพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยท้อใจไปตามๆกัน แถมยังต้องมานั่งระแวงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วย ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ และเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก คือเรื่องของการศึกษาครับ พี่น้องลองคิดตามนะครับว่าในโรงเรียนชายแดนบางแห่งมีสัดส่วนนักเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมาเรียนสูงถึงครึ่งหนึ่ง หรือมากกว่าเด็กไทยในห้องเสียอีก แน่นอนครับว่าหลักมนุษยธรรมเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในวันที่งบประมาณการศึกษาของไทยเราเองยังขาดแคลน โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลยังไม่มีคอมพิวเตอร์ดีๆใช้ หรือแม้แต่อาหารกลางวันของเด็กไทยยังต้องประหยัดมัธยัสถ์การที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งค่านมโรงเรียน อุปกรณ์การเรียน และงบรายหัวที่มาจากภาษีของคนไทยทุกคน เพื่อเลี้ยงดูบุตรหลานเพื่อนบ้าน จึงกลายเป็นคำถามตัวโตๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ พี่น้องครับ ถ้ามองในเชิงนโยบายระดับชาติ ไทยเรามีนโยบายการศึกษาเพื่อปวงชน ซึ่งเป็นข้อตกลงสากลก็จริงอยู่ แต่ในสภาวะที่ความตึงเครียดเรื่องการอ้างสิทธิดินแดนยังไม่จบสิ้น พี่น้องชาวชายแดนเขาก็กังวลใจครับ ว่าเรากำลังใช้เงินภาษีไปสร้างบุคลากรให้เขากลับมาเรียกร้องหรือทวงคืนแผ่นดินจากเราในอนาคตหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่ความใจจืดใจดำนะครับ แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญว่าลูกหลานคนไทยต้องอิ่มท้อง และมีที่เรียนที่เพียบพร้อมก่อนเป็นอันดับแรก เหมือนกับที่เราต้องดูแลคนในครอบครัวตัวเองให้รอดก่อนจะไปแจกข้าวให้คนอื่นนั่นแหละครับ ส่วนวิธีแก้ปัญหาที่พี่น้องเรียกร้องกันมากที่สุดตอนนี้ คือการสร้างรั้วคอนกรีตที่ถาวรและมั่นคงครับ ไม่เอาแล้วรั้วลวดหนามที่ตัดขาดง่ายๆ หรือคันดินที่เปลี่ยนแปลงได้ตามธรรมชาติ เพราะนั่นคือช่องว่างให้เกิดการเนียนรุกล้ำเข้ามาทำกิน หรือสร้างสิ่งปลูกสร้างในเขตไทย การมีรั้วที่ชัดเจนจะช่วยลดการปะทะ และลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ที่บางครั้งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายได้ ตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงเริ่มขยับตัวบ้างแล้วครับ มีการส่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่เข้าไปสำรวจพื้นที่ แต่พี่น้องชาวบ้านเขายังยืนยันว่าต้องการเห็นการลงมือทำที่เด็ดขาดมากกว่านี้ รั้วต้องสูง รั้วต้องหนา เพื่อบอกให้รู้ว่านี่คือบ้านเรา และนั่นคือบ้านคุณ เมื่อเขตแดนชัดเจน การให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงจะเกิดขึ้นได้จริง และต้องมานั่งเถียงกันเรื่องหลักหมุดหายหรือร่องน้ำเปลี่ยนทิศทางอีกต่อไป สุดท้ายนี้คือบททดสอบครั้งสำคัญของเหล่านักการเมืองครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม พี่น้องชาวชายแดนฝากบอกมาว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าคำสัญญาปากเปล่าจะไม่มีผลอีกต่อไป เขาจะดูที่การกระทำว่าพวกท่านกล้าปกป้องผลประโยชน์ของชาติหรือเปล่า หรือจะยอมก้มหัวให้นายทุนที่ต้องการแค่กำไรจากการค้าชายแดน โดยไม่สนความเดือดร้อนของประชาชน คนไทยริมแดนเขาเจ็บแล้วจำครับ และพร้อมจะใช้สิทธิ์ในมือตัดสินอนาคตของคนที่ดูแลประเทศ ใครที่บอกว่ารักชาติแต่พฤติกรรมเอื้อประโยชน์ให้ต่างชาติเข้ามาโกยทรัพยากร เตรียมตัวสอบตกได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความสงบสุขที่แท้จริงต้องเริ่มจากการเคารพกติกาและการมีขอบเขตที่ชัดเจน การเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั้นเป็นเรื่องดีครับ แต่ต้องไม่ใช่การปล่อยให้บ้านของตัวเองถูกเอาประโยชน์ จนเจ้าของบ้านไม่มีที่ยืน พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องสร้างรั้วคอนกรีตถาวรตลอดแนวชายแดน และควรมีการจัดระเบียบสวัสดิการของเด็กต่างชาติใหม่ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของเด็กไทย ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าท่านเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของคนชายแดนในเรื่องไหนมากที่สุด Thai-Global Pulse สรุปสั้นเข้าใจไทยเข้าใจโลก